สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเทคนิคแบบดีๆจะมาสอนกันนะครับ เป็นเทคนิคในการเพิ่มยอดอิโมจินะครับของโพสต์ Facebook กันแต่คนที่มีอิโมจิน้อยกันนะครับ ต้องการเพิ่มยอดอิโมจิกันนะครับ ก็สามารถเพิ่มตามผมได้เลยบริการนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ก่อนเลย บริการเข้ามาสามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้นะครับการวางลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ด้านล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยพอเข้ามากันแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้ไปเลย เป็นการเข้าสู่เว็บไซต์เคมคีโซเชียลกันแล้วนะครับ เป็นเว็บไซต์ให้บริการเพิ่มยอดโซเชียลกันนะครับ ตัวนี้เขาจะเอาลงชื่อใช้กันคนที่มีสมาชิกกันอยู่แล้ว สามารถกดลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับ ก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อน เข้าไปที่สมัครใช้งานด้านบนขวามือนี้เลยนะครับ วิธีการสมัครใช้งานนะครับ ก็ใส่ชื่อใช้งานลงไปแล้วก็อีเมลต่อข้อมูลนี้ใส่ข้อมูลยังไม่เรียบร้อยนะครับตั้งปากขึ้นมา แล้วก็อย่าผ่านอีกครั้งและอย่าลืมติ๊กไปที่ฉันเป็นมนุษย์กันด้วย แล้วกดสมัครใช้งานกันไปได้เลยส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ก็สามารถกดตัวนี้ไปเพื่อสมัครใช้งานด้วย Google กันไปได้นะครับเอาการสอนที่เรียบร้อยกันแล้วเอาชื่อใช้ก็รหัสผ่านการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับส่วนที่สมัครใช้งานที่ Google ไปแล้ว กดลงชื่อใช้งานที่ Google ตรงนี้เลยนะครับ กดลงชื่อใช้งานไปเลย กดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับ หรือเข้ามาสู่เว็บไซต์คีมขีดโซเชียลกันแล้วนะครับ เป็นหน้าปอดการสั่งซื้อนะครับคลิปหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะครับ ไปสั่งซื้อก่อน โดยเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่จะเป็นหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok Twitter แล้วก็อื่นมากมายเลยให้กับเราเลือกใช้กัน ก็สามารถใช้งานได้นะครับตัวนี้ใช้แพลตฟอร์มของ Facebook เลือกที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นจะมีหมวดหมู่ที่ใช้หลายหมวดหมู่กันเลย ก็สามารถเลือกดูหมวดหมู่นะครับที่ต้องการใช้งานกันได้นะครับ ตรงนี้ผมจะใช้หมวดหมู่เพิ่มไลฟ์โพสต์ตัวนี้เลยนะครับ ประเทศไทยนะครับก็เลือกไปเลยนะครับ บริการในแต่ละบริการและใช้หลายบริการกันเลย ก็สามารถเลือกดูกันได้ อาจจะมีหลายอีโมจิให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับ ตรงนี้ใช้อีโมจิกดฮาตัวนี้เลยก็เลือกไปเลยนะครับจะมีคำอธิบายตรงนี้เราได้อ่านการเป็นคำอธิบายหรือมีตัวคำบอกเราตรงนี้เลย อ่านก่อนใช้งานก็ได้เลยนะครับ ต่อมาการวางลิงก์ก็ลิงก์ของโพสต์มาเลย ไป copy ลิงก์โพสต์มานะครับ แล้วก็ลิงก์ของโพสต์มาใส่ในช่องนี้ และใส่จำนวนในการเพิ่มยอดอีโมจิเข้าไปก็ได้เหมือนกันสัก 50 ครับ ก็ใส่ 50 เข้าไป เดี๋ยวเราไปสถานการณ์คำนวณค่าใช้จ่ายกับเราที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อกันไปได้เลย กดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้ว เห็นไหมครับ จะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับถ้ามันคือแบบนี้มาก็จะสักครู่ เพราะว่าใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึงนะครับระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการให้เราอยู่ ผมจะแนะนำนะครับ เมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลย เมนูต่อมาจะเป็นเมนูปลอดการสั่งซื้อที่ขึ้นมากับเราได้เห็นกันเลยนะครับ ว่าเราสั่งซื้อบริการไหนไปนะครับ มีออเดอร์ดีบริการที่สั่งซื้อจะมีลิงก์ใส่เข้ามากันด้วย สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้นะครับ ว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสาระของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาเป็นเมนูเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลย มีช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับสแกน QR Code อังเปาเลยคริปโต สามารถใช้งานที่ตามความสะดวกกันไปได้เลยครับ แต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานกันได้เลย ต่อมาไปดูแนะนำเพื่อนสามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนนะครับมาใช้งานเว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยนะครับแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ก็จะได้ตาค่าแนะนำตรงนี้ถึง5%กันเลยตรงนี้ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมกันไปด้วยเลยนะครับ ต่อมาไปดูซีรีส์จีนตัวนี้ครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่ใช้งานเว็บไซต์ในจำนวนเงิน500 บาทขึ้นไปกันแล้วสามารถเข้ามารับชมซีรีส์จีนตัวนี้ได้ฟรีถึง700กว่าเรื่องตัวนี้เลยนะครับมีอัปเดตใหม่กันทุกเดือนด้วยนะครับก็เลื่อนดูเลยครับตัวนี้ ต่อมาเป็นเมนูบริการทั้งหมดครับเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมด ไว้แล้วนะครับสามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากช่องทางค้นหาตัวนี้ก็ได้เลยหรือจะบริการจากตรงนี้จะมีทั้ง rate ราคานะครับ rate ขั้นต่ำ rate ขั้นสูงสุดนะครับตัวนี้บอกเรากันด้วยแถมมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราสามารถคลิกเข้าไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานกันไปได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับเมนูติดต่อแอดมินปัญหายอดไม่ขึ้นไงสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินครับเพื่อแก้ไขปัญหากันได้นะครับก็จะมีตรงนี้เราเลือกหมวดหมู่กันไปแก้ปัญหานะครับใส่เลขออเดอร์ไปที่มีข้อความบอกแอดมินกันไปด้วยใครรูปภาพหรือแฟนฐานสามารถกดตัวนี้ไปนะครับได้ไฟล์ส่งรูปภาพให้กับแอดมินได้ทราบได้เลยและกดส่งตัวกันไปได้นะครับหรือใครสะดวกติดต่อทางไลน์ก็สามารถเข้าไปไลน์ตรงนี้สแกน QR Code ติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเปิดคลิปมาดูดีกว่า ตอนนี้นะครับยอด EMG ของเราเพิ่มมากันแล้วหรือยังนะครับตัวยอด EMG ก็อยู่ที่115นะครับสามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะครับไปดูว่าสถานการณ์ให้เราเสร็จสิ้นกันแล้วหรือยัง เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็จะเดิมอยู่ที่115นะครับตอนนี้เพิ่มเป็น135กันแล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆเลยให้กับเราจนครบกันเลยนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับต้องการใช้เว็บไซต์นี้ครับต้องการใช้บริการต่างๆเว็บไซต์นี้บริการวางลิงก์ของเว็บไซต์นะครับไว้ด้านล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลย ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ